สวัสดีค่ะคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะคะ อยู่กับรถ MG4 คันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกทำหุ้มเบาะแบบสวมนะ สวมทับคลุมเบาะเดิม แต่ว่าไม่ลอกไม่เสียของเดิมนะคะ วันหนึ่งไม่ใช้สามารถถอดชุดสวมนี้ออกได้เลย สวมคลุมเบาะเดิม แต่ว่าเป็นงานตัดเย็บแบบเข้ารูปกระชับตรงรุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นจะดูแทบไม่ออกเลยว่าเป็นชุดสวมนะคะ เหมือนเบาะยึดติดเลย แต่ชุดสวมนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ตึงเป๊ะ 100%อาจจะมียืดหยุ่นบ้างช่วงประมาณอันนี้เป็นเรื่องปกติของชุดสวมนะคะ แต่โดยรวมดู detail งานของคาร์ไบนะคะ เนียนไปกับเบาะเดิมเลย ทรงเบาะเดิมมายังไงเราออกแบบ pattern เป็นแบบนั้นนะคะ ส่วนสีส่วนลายสามารถเลือกได้ตามชอบเลยค่ะ อย่างคันนี้นะคะจะเป็นหนังสีดำตัดสีแดงมะเหมี่ยว สีจริงจะเข้มกว่าในรูปนิดนึงนะคะ พอดีอันนี้ใช้กล้อง iPhone มันจะดูสว่างมากกว่าของจริงนิดนึง แล้วก็ได้เย็บเป็นด้ายสีแดงนะคะ เป็นงานลาย VP ด้วยที่เป็นด้ายแดง งานเข้ารูปกระชับตรงรุ่นมากๆนะคะ เดี๋ยวไปให้ดูด้านหลังกันด้วย นี่อันนี้ให้ดูตัวนั่งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน ด้านหลังของเบาะคู่หน้านะคะ สวมทับเต็มตัวเป็นหนังทั้งหมดไม่เห็นของเดิมนะคะ มีกระเป๋าใส่ของให้ทั้งตัวซ้ายแล้วก็ตัวขวาเลย งานที่บอกนะคะ detail งานดูรายละเอียดงานของคาร์ไบนะคะ สวยมากๆ แล้วก็ด้านหลังเบาะตอนหลังนะคะ นี่เลย เบาะยังพับแยกได้เหมือนเดิมนะคะ ส่วนตัวนั่งก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนั่งก็จะเป็นแบบนี้ดู detail งาน layer งานนะคะ งานของที่ร้านก็จะออกแบบให้แบบค่อนข้างเป๊ะเลย งานสวยด้ายที่ใช้จะเป็นด้ายไนลอนนะคะ สามารถเลือกสีเลือกลายได้ ตัวนี้จะเป็นงานหนังพรีเมียมมีให้เลือก10กว่าสีให้เลือกนะคะ สามารถเลือกงานดีไซน์เลือกสีหนังได้ ความหนาของหนังนะคะ จะเป็นหนังพรีเมียมตัวนี้เลย จะมีความ soft นะคะ แล้วก็ความหนา1มิลฟองน้ำ5มิลเป็นการลามิเนต แล้วตัวซับหลังนะคะ จะเป็นตัวผ้าใย T-cord แบบนี้ ผ้าใย T-cord ตัวนี้นะคะ จะเสริมความทนได้ทนมากๆเลย ใครที่สนใจงานอยากมาดูงานจริงก่อน สามารถมาดูได้ที่ลาดพร้าว 124 โรงงานคาร์ไบรท์โปรดักส์นะคะ เป็นโรงงานผลิตเองเนี่ยค่ะ ที่นี่เลย หรือว่าจะ add ไลน์มาดูรีวิวงานก่อนได้นะคะ ที่ LINE @car99 มี at ข้างหน้า CAR คารถยนต์นะคะ แล้วก็เลข 92 ตัว หรือว่าโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรนะคะ 0917099960 โรงงานคาร์ไบรท์โปรดักส์ค่ะ